เรียนออนไลน์หนูต้องรอดสิคะหนูจะได้เรียนรอดไม่ดีเหรอคะ
คืออย่างเงี้ยหนูรอดใช่ไหม
ค่ะ
แต่แม่
ทำไมคะ
ไม่รอดนะ โอ้ยวันนี้เรียนออนไลน์วันแรกแม่ดีใจมากเลยอ่ะ
ดีใจทำไมคะดีใจเรื่องอะไรคะ
เอ้าก็เรียนออนไลน์เนี่ยมันเรียนอยู่บ้านใช่ไหมครูเริ่ม8 โมงหนูก็ตื่น7 โมง7 โมงครึ่งยังได้เลยกินข้าวเช้าแล้วก็เดินมาจากห้องครัว19ก็มาถึงปุ๊บก็มานั่งเรียนได้เลยแต่ถ้าเรียนที่โรงเรียนนะโอ้โหแม่ต้องตื่นนู่นตี 5กว่าจะให้หนูอาบน้ำแต่งตัวทำผมกินข้าวขับรถไปส่งที่โรงเรียนฝ่ารถติดไปกว่าจะฝ่ารถติดกลับบ้านโอ้โหมีไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงอะลูก
ว้าวค่ะ
แต่อันเนี้ยนะสบายสบาย5 นาที10 นาทีก็เรียนได้แล้ว
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยวหนูเรียนไปเลยนะออนไลน์แม่ก็จะไปออนไลน์เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะนี่แล้วมีอีกนะเดี๋ยวพอแม่ช้อปปิ้งออนไลน์แล้วมันก็ทำงานใช่ไหมปกติอะพอเวลาเย็นบ่ายๆแม่ก็ต้องขับรถไปรับพิมพ์ขับไปขับกลับเวลานั้นก็อีกเป็นชั่วโมงฉะนั้นเวลา1 ชั่วโมงนะแม่จะได้ extra มาใช่ไหมแม่เอาเวลานั้นไปดูหนังออนไลน์ดีกว่าซีรีส์โอ้โหชีวิตออนไลน์นี่มันดีจริงๆเนาะดีมากเลยอะตั้งใจเรียนนะแม่ไปช้อปปิ้งออนไลน์แล้วค่ะ
แคมูลคะ ว่าแต่ มันเข้ายังไงอะคะ
อะไรนะ
เข้ายังไงคะ
อ้าวก็หนูจด password username เนี่ยอีเมลมาแล้วนี่ลองเข้าไปดูเมล
มีตารางเรียนแล้วยังไงต่อคะ
นี่อีเมล address กับ password เข้าเลย
เข้ายังไงคะ
อ๋อแม่ก็ลืมไปเนาะวันนี้วันแรกใช่ไหมGmail อันนี้แล้วก็เข้าไป ใส่ username password ตามนี้ตามนี้ เข้าอีเมลได้แล้วนะโอเคแม่ต้องรีบไปก่อนแม่เห็นเขาโพสต์จะเซลล์กระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวหมดเวลาแล้วเดี๋ยวนาทีทองหมดเดี๋ยวไม่ลดแล้วไปก่อนนะไปก่อนนะ
ต่อไปแล้ว โอเคมุนค่ะ
อะไรเนี่ยลูก
แล้วมันจะเข้าสู่ meeting ได้ยังไงอะคะ
โอ้โหพิมพ์เรียกโอ้จริงด้วยเนาะ หนูยังไม่เคยเข้าซูมใช่ไหมมันต้องมีแอปก่อนนะไปโหลดเลย App Store ไปได้ไหมลูก
หนูโหลดไม่ได้ค่ะเคมูลต้องมี password ค่ะ
โอ้จริงด้วยเพราะว่าแม่ตั้งไว้ไม่ให้หนูโหลดอะไรเองด้วยตัวเองไงหลับตาค่ะแม่ใส่
ปกติเคมูลไม่ให้
password ก่อน โอเค
ไหนเข้าสู่ไม่ได้
มาแล้วโอเค
แล้วไงต่อคะ
join a meeting นี่ไงนี่ไงโอ้ตายแม่ปวดหัวครั้งแรกก็อย่างเงี้ยเนาะเอาแม่ไม่โทษหนูเพราะว่าหนูยังไม่เคยทำนี่พอเข้าซูมปุ๊บมันจะมี meeting ID หนูใส่ meeting ID ที่เป็นตัวเลขเยอะๆนี่ก็ตามแต่ละวิชาเนี่ยดูเวลาวิชาก็เข้าตามวิชานี่เลยเข้าใจไหมคะโอ้แม่ต้องรีบไปแล้วพิมพ์มัน นั่นแหละตามนี้นะคะแม่ไปแล้วเดี๋ยวกระเป๋าไม่หมด
อะไรของแคมูลเนี่ยไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งไม่ห่วงลูกเลย ไอ้กับแคมูลค่ะ อะไรอ่ะซูมไม่เห็นมาเลยค่
อ้าว ผิดกลุ่มหรือเปล่านี่ไงนี่เขามี2กลุ่มของหนูห้องนี้นี่หนูไปเข้าอีกห้องนึงผิดออกมาแล้วออกมาแล้วรีบรีบรีบ
รีบรีบรีบ แล้วไงต่อกดจอยใหม่ใช่ไหมคะ
แล้วนี่อันนี้ห้องนี้นี่ดูดีๆดูดีๆมันมี2ห้องมันเป็นตารางรวมอ่ะน่าจะไม่มีปัญหาละแม่รีบไปก่อนนะ
อันนี้ค่ะ
อะไรอีกอ่ะ
ช่วยอยู่จนกว่าจะได้ได้ไหมคะจะเรียนไหมคะ
ไหนๆก็ไหนๆละไม่น่าจะทันแล้วด้วยเดี๋ยวรอใบใหม่ก็ได้ อ่ะนี่ครูดึงเข้าแล้วแล้วครูมาแล้วอ่ะแม่ไปนะเดี๋ยวแม่ครูเห็นแม่ต้องรีบไปเอาเร็วๆหันไปมองกล้องครูมาแล้วเร็วๆ
ห่วงช้อปปิ้งมากกว่าลูกสาวแล้วเนี่ย
เห็นไหมหมดแล้วกระเป๋าเซล ไม่เหลือเลยโซเอา ดูอย่างอื่นก็ได้อ่ะอุ้ยรองเท้าก็สวย แต่รองเท้าแบบนี้มันก็มีหลายคู่แล้วว่ะ หรือจะเอาไม่เอา F ดีไม่ F ดีนะ
แกมุนคะ
อะไรลูก
มาด่วนเลยค่ะ
ไม่ได้แป๊บหนึ่งหนูเรียนไปเองก่อนทำอะไรเนี่ยมาตะโกนนี่
ไม่ได้ค่ะครูให้ส่งงานค่ะ
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ต้องรีบคิดเอาไม่เอาเอาไม่เดี๋ยวมันหมดนี่มันเหลือ2คู่เอง เอา
แคมุนค่ะ
มีแล้วสีนี้ อะไรลูก
ครูต้องให้ส่งงานตอนนี้เลยค่ะทำยังไง
โอ้ แม่ไปเดี๋ยวนี้ค่ะ นี่ไงเนี่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็กดส่งตรงเนี้ยเห็นไหม
เชิญเอง
โอเคไหมเรียบร้อยนะ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็ดูเวลาวิชาต่อไปแล้วหนูก็เข้าให้ตรงเวลานะ
ค่ะ พักผ่อน แคมุนทีนี้แคมุนก็ไปช้อปปิ้งได้เลยค่ะ
ช็อปเชิบอะไรไม่ช็อปแล้วกระเป๋ารองเท้าที่มันเซลล์อ่ะหมดไปหมดแล้วแล้วเนี่ยเวลาช้อปปิ้งมันหมดแล้วถึงเวลางานแล้วแม่ต้องไปตอบอีเมลลูกค้าแล้วเนี่ย
โอเคค่ะ
ลูกค้าไลน์มาตามติ๊งติ๊งติ๊งเอาราคาเอาอะไรเรียบร้อยแล้วแม่จะต้องรีบไปทำแล้ว
โอเคโอเคค่ะบ๊ายบาย
โอเคค่ะอย่าลืมนะเข้าวิชาต่อไปอ่ะ
แคมุนค่ะ
อะไรอีกอ่ะ
ทำไมมันถึงไม่ได้คะแคมุนค่ะมานี่เลยค่ะ
โอ้ยนี่แม่กำลังจะส่งอีเมลหาลูกค้าอยู่
ทำไมมันถึงเข้า password ไม่ได้ล่ะคะมันบอกว่า incorrect
ไหน อะ
ไม่ได้
ถ่ายถูกหรือเปล่าลูก
ก็ถูกแล้วนะคะเนี่ยดูค่ะ
อ๋อ นี่ต้องคอยเช็คอีเมลนะบางทีคุณครูอ่ะเขาเปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยน password เปลี่ยนไลน์เปลี่ยน Zoom group อ่ะไหนลองเข้าอีเมลนี่ไงนี่ไงแม่เห็นอีเมลมันมีเตือนว่ามีเมลใหม่
อ๋อจริงเลย จริงนะคะ
นี่ไงมีเมลใหม่จริงๆเขาเปลี่ยนนี่กดลิงก์นี้เลยเห็นไหม อ่ะได้แล้วไงได้แล้วไง โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
มือใหม่หัดเรียนออนไลน์ก็เงี้ยเนาะ ลูกค้าไลน์มาโอ้ยคุณลูกค้ารู้แล้วค่ะกำลังเร่งทำให้อยู่นี่ไง
แคมูนค่ะ
อะ อะไรลูกพิมพ์ผิดเลย
มาแล้วค่ะแคมูน
เดี๋ยวแม่ขอส่งงานแป๊บเดียวเนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้แล้วค่ะมันต้องด่วนเลยค่ะ
ไม่ได้ลูกค้าเร่งแม่มาแล้วโอ้คุณลูกค้าคะ
ไม่ได้ ค่ะแต่ครูก็เรียกหนูเหมือนกันค่ะแม่เร็วๆ
โอ้ รอแป๊บนึงนะคะคุณลูกค้าขอไปดูลูกก่อนค่ะ โอ้ยเรียนออนไลน์ทำไมรายละเอียดมันถึงได้เยอะอย่างนี้นะ
แคมูน
โอ้ยยังไม่ได้นั่งเลยอะไรลูก
มาด่วนเลยค่ะ
อะไรอีกอะ โอ๊ยทำไมเรียนออนไลน์มันถึงได้วุ่นวายแบบนี้เนี่ยจะเข้าห้องน้ำยังไม่มีเวลาเลยโอ๊ย
แคมุนค่ะ แคมุนค่ะ
อะไรแม่จะเข้าห้องน้ำวิ่งพุ่งตัวตามมาเลย
ก็คือหนูอะค่ะทำงานเสร็จแล้วเห็นไหมคะเนี่ยเสร็จแล้วใช่ไหมคะหนูอะค่ะจะถ่ายรูปส่งพอถ่ายรูปแล้วปุ๊บพอเราเข้าไปในส่งใน
ยังไม่ได้เข้าเลยเนี่ย
Google Classroom อะค่ะมันไม่มีรูปค่ะ
มันจะไม่มีหนูถ่ายหรือยังหนูว่ากดถ่ายก็เหมือนหนูถ่าย
ก็กดถ่ายแล้วแต่มันไม่มีจริงๆค่ะ
โอ๊ยมันต้องมีสิลูก
มันไม่มีจริงๆนะคะ
ไปดูไปดู ข้าวกลางวันได้กินแล้วนี่บ่ายแล้วจะเย็นอยู่แล้วเนี่ยเรียนออนไลน์วุ่นวายทั้งวันเลยชีวิต
แคมุนคะ
อะไรกันลูก
ช่วยสอนการบ้านหน่อยได้ไหมคะ
จะกินข้าวไหน
นี่ค่ะ คือหนูไม่รู้ว่าต้องทำข้อไหนยังไงอะค่ะ
อ้าวแล้วหนูไม่ได้ฟังครูเหรอครูก็ต้องพูดใน
ก็ฟังค่ะแต่เขาบอกว่าพี่จะ แบบอะไร
อ๋อเน็ตครูไม่ดีเหรอ
ไม่รู้เน็ตหนูหรือเน็ตครูค่ะพอเพื่อนเขากึกกึกอย่างนี้ทุกคนเลยค่ะ
ค้างใช่ไหมอ๋อถ้าค้างกันหมดก็แปลว่าเน็ตเราไม่ดีอะสิ
นั่นสิคะ
อ้าว
งั้นเคมูลช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะนี่นี่นี่เอาอุ้ยเดี๋ยวมันเลอะค่ะนี่นะคะ
อ๋อมันต้องมีใน Google Classroom เขาจะมีสไลด์แม่เห็นทุกคลาสเขาจะมีสไลด์เขาจะมีทวนคำถามว่าให้ทำ homework อะไรอ่ะหนูไปดูในสไลด์นั้นก็ได้หนูรู้ไหมว่าอยู่ตรงไหน
ไม่รู้งั้นคิวมันก็สอนเลยสิคะง่ายกว่าอีกไม่ต้องไปนั่งเปิดเปิดเปิดไอ้นี่ดูตรงนี้
มันก็ต้องไปดูตรง แม่จะรู้ได้ไงมันต้องไปดูในสไลด์นั้นอ่ะไปดูนี่ไงอ่ะส่งได้โอ้ยทำเองก็ไม่ได้ต้องให้แม่คอยบอกจนเสร็จเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวแม่ไปกินข้าวกลางวันแล้วนะ
แค่มือว่าไงนะคะ
จะไปกินข้าวกลางวันค่ะหิวจะแย่อยู่แล้ว
นี่มันถึงเวลานอนแล้วค่ะ
ฮะ
กินข้าวกลางวันอะไรตอน
โอ๊
2 ทุ่ม
ย
ไปนอนกันเถอะค่ะ
เดี๋ยว ถ้าไม่เรียนออนไลน์เนี่ยมันวุ่นวายแล้วก็หนักหน่วงกว่าวันธรรมดาที่แม่ส่งหนูไปโรงเรียนที่โรงเรียนจริงๆอีกอะวันที่ลูกค้าตามงานเยอะๆมันยังไม่หนักเท่านี้เลยทำไมวันนี้มันเหนื่อยแบบนี้เนี่ยโอ๊ยตายแล้ว อะแม่ถือว่าวันนี้คงเป็นวันแรกที่อะไรๆมันก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางหนูก็ยังใช้ระบบไม่ค่อยเป็น
ใช่
พรุ่งนี้คงดีขึ้นเนาะ
น่าจะใช่นะคะ
แต่ยังไงก็ตามแม่ขอไปกินข้าวก่อนนอนแล้วกันนะเพราะแม่หิวมากเลย
กินข้าวตอน 2 ทุ่มเลย
ส่วนหนูเสร็จแล้วก็ไปรีบอาบน้ำแปรงฟันนอนเลยนะพรุ่งนี้ต้องตื่นมาเรียนแต่เช้าตรู่ไปแล้ว
ค่ะ เฮ้ยเรียนออนไลน์นี่ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ลูกเรียนออนไลน์แต่ทำไมแม่ถึงได้เหนื่อยขนาดนี้เนี่ย ทั้งช่วยลูกเรียนออนไลน์ทั้งทำงานหัวฟูไปหมดแล้ว ทำงานต่อว่าแล้ว
แคมูค่ะ
อะ
แม่คะ
อะไรอะลูก
ทำไม ครูเขาบอกให้หนูเรียนพละค่ะ
เรียนพละก็เรียนสินี่ไงใส่ชุดพละเรียบร้อยตามที่ครูบอกว่าทุกคนต้องใส่ชุดพละ
หมายความว่าครูเขาบอกว่าให้ผู้ปกครองค่ะถ่ายคลิปเด็กนักเรียนอะ ออกกำลังกายค่ะ
ผู้ปกครองถ่ายคลิปหนูกำลังออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วถ้าบ้านไหนอ่ะผู้ปกครองไม่อยู่ออกไปทำงานนอกบ้านไม่ได้ทำงานที่บ้านแบบแม่เนี่ยเขาจะทำยังไงคะทำไม
แต่บ้านเรามีผู้ปกครองนี่คะ <laughs> ไปกันเถอะค่ะ
แล้วไหนอ่ะเดี๋ยวเอากล้องไปด้วยสิ
ไปกันค่ะ
แล้วให้ถ่ายแล้วนะทำเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
โอ้ย แค่มันก้มต่ำสิคะมันจะได้เห็นว่าเห็นถูกต้อง
อะไรคะ ก้มต่ำ
คือ
ต่ำพอไหมคะ
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนตามกว่านี้ค่ะมันจะได้เห็นสรีระมันตื้ออย่างนี้ค่ะ
ต้องให้เห็นถึงขานู่นเลยเหรอคะ
ต้องให้เห็น ขาด้วยค่ะ พี่มันเข้ามาใกล้ๆค่ะ
เดี๋ยวก็หนูบอกว่าต้องให้แม่เนี่ยถ่ายติดทั้งหัวไปถึงขาแล้วเข้ามาใกล้ๆอ่ะมันก็ใกล้เนี่ยมีแต่หน้ามันจะไปติด
อุ้ยถ้าครูไม่เห็นหน้าหนูอะค่ะส่งไปคิดว่ามันเป็นเพื่อนหนูทำไงล่ะคะต้องเห็นหน้าชัดๆสิคะ
เอามันก็ส่งไปจาก account หนูมันก็ต้องเป็นหนูสินี่เดี๋ยว
ไม่ได้ครูเขามึน
แม่งงหนูจะให้แม่ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอค่ะ
ถ่ายวิดีโอแล้วหนูต้องทำนานเท่าไหร่คะ
ถ่ายวิดีโอ ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงอ๋อแต่ว่า
ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะ
เอ้ยไม่ใช่ว่าถ่ายแป๊บเดียวหรอ
ก็ถ่ายหนูทำอย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมงค่ะ
อ่ะแม่ก็ต้องกดแล้วก็ยืนถือกล้องให้หนูครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะ
ใช่ค่ะห้ามสั่นถ้าสั่นเริ่มใหม่ค่ะ ก็ครูเขาบอกให้ผู้ปกครองช่วยนี่คะ
โอ้ยพิมพ์ แม่ต้องรีบทำงานแล้ววันนี้ต้องไปรับเช็ค
นี่ แค่มึงคิดว่าลูกหรืองานสำคัญกว่ากันคะ
โอ้ ย งาน จะรีบทำรีบทำเร็วๆเข้าโอ้ยเดี๋ยวเปิด
ไม่ได้แค่มึงมานั่งตรงนี้สิคะถ้าอย่างนี้มันก็เห็นเฉยมันหน้าบานมากค่ะ
เดี๋ยว ทำสิคะ
ไม่ใช่ไม่ต้องอย่างนี้มันก็ไม่เห็นเท้า
นี่แม่
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อย่างนี้ค่ะ
โอ้ตายวิดีโอเอาเร็ว
โมเมนต์นี้ไม่สวยค่ะตรงนี้
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
เขาให้ใส่รูปแมพแผนที่แค่มือค่ะตรงนี้เขาให้ใส่แผนที่ของประเทศหรือเมืองคะ แค่มือคะแค่มือคะ แค่มือคะทำไมแค่มือถึงมานั่งรับแบบนี้ล่ะคะครูเขาให้ผู้ปกครองช่วยไม่ได้ให้ผู้ปกครองมานั่งหลักขอที่ขอปี้อย่างนี้ค่ะ
เนี่ย โหน้องพิมพ์ อะไรนี้เรียนออนไลน์มาอาทิตย์หนึ่งแล้วแม่ยังรู้สึกว่าแม่เหนื่อยและเพลียทุกวันเลยไม่มีวันไหนที่สบายเลยอ่ะโอ้น้องพิมพ์ทำไมแบบต้องให้แม่ไปช่วยทำอันนี้ด้วยอะลูก
ก็ครูเขาบอกว่าให้ผู้ปกครองช่วยอ่ะให้มา discuss กันนะคะว่าแบบว่าจะสร้างเครื่องเล่นในสวนสนุกขึ้นมาอันนึงจะต้องสร้างเป็นอะไรอะไรอยากทำอะไรอย่างเงี้ยครูเขาบอกว่าครูเขารู้ว่าเด็กคิดเองไม่ได้ให้ช่วยกับผู้ใหญ่ผู้ปกครอง
เดี๋ยว ทำไมครูถึงจะต้องมายุ่งกับผู้ปกครองขนาดนี้คะ
คือถ้าอยู่ที่โรงเรียนอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ถามครูได้ถามเพื่อนได้แต่เนี่ยพออยู่บ้านก็มีแม่ผู้เดียวyes โอเคโอเค คิดว่า
อะไร
ตอบข้อนี้ตอบอะไรอะ
อุ้ยก็คิดสิคิด เอาเร็วๆเอา35
<coughs> Okay, 35. That's right. Yeah, correct. Okay, I got 35. แคมูลเก่งมากค่ะ
ใครเรียนกันแน่นี่ต้องมานั่งค้างจอแบบนี้
เรียนออนไลน์หนูต้องรอดสิคะหนูจะได้เรียนรอดไม่ดีเหรอคะ
คืออย่างเงี้ยหนูรอดใช่ไหม
ค่ะ
แต่แม่
ทำไมคะ
ไม่รอดนะ
ตกลงอันนี้เขาให้ใส่แมปประเทศหรือเมืองคะ
ไม่รู้แล้วง่วงนอนก่อนนะ
แม่
แม่นอนดึกทุกคืนเลย
เขาให้ใส่แมปประเทศหรือเมืองคะ
ไม่รู้ลูก